วันนี้ชามพามาชม ไร่น้ำตาล <laughs> ไร่น้ำตาลนะคะเพื่อนๆนี่ ที่เขาไปทำน้ำตาลเนาะตรงนี้มันไม่แถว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 นี้มันไม่สวยมันร่มต้องไปดูข้างใน นี่ หัวน้ำตาลจ้า หัวน้ำตาลนี่ นี่ นะคะ สวยไหมเพื่อน ดู บรรยากาศช่วงนี้ แต่หนาวโคตรหนาวเลยเพื่อนๆขนาดยังไม่ติดลบนะ แค่3 โมง 10สูงสุด 13 ตอนนี้เท่าไหร่ไม่รู้ ยายไม่ได้ดู รู้แต่ว่าหนาว เพื่อน สวยไหม บรรยากาศโหสุดยอด หัวน้ำตาลนะคะ ตรงนี้หัวน้ำตาล น้ำตาลทราย เขาใช้หัวอันนี้ทำ ตรงไหนล่ะ นี่หัวน้ำตาล มันจะเป็นหัว มันหัวอะไรอะ หัวมันเหมือนหัวมันแก้ว หวานนะ แต่กินดิบไม่ได้เด้อเอาไปต้ม ไปต้ม มันก็จะหวานเจี๊ยบ นี่แหละ เมืองนอกเขาใช้หัวนี้ทำน้ำตาลนะคะ เมืองนอก เมืองไทยใช้อ้อย อยู่เมืองนอกเขาปลูกอ้อยไม่ได้ เขาก็ต้องใช้ตัวนี้ทำเป็นน้ำตาลแทน วันนี้ชามพามาชม ไร่น้ำตาล <laughs> ไร่น้ำตาลของเราเอง <laughs> ของเราเองนะคะ วันนี้เป็นของเรา ช่วงเก็บเกี่ยวเป็นของคนอื่น <laughs> วันนี้ถ่ายคลิปเป็นของเราเองนะคะ เป็นสวนเราเอง หัวนี้สวยไหมหัวนี้ โผล่มาดูดูมันจะโผล่มาไหมเนี่ย มันจะโผล่มานี่ เหมือนบีทรูทเลยแหละมันหัวบีทรูทแหละ แต่มันจะใหญ่ อันนี้ไม่สวยนะ ตรงนี้ ถ้าสวยๆ มันหัวหนึ่ง2-3 กิโลนู่ หัวหนึ่งนะ นี่ ตรงนี้มันไม่สวยคือ เนี่ยน่าจะเป็นแมลงที่กินของยายนะเห็นไหมเนี่ยที่มันกินใบของยายเนี่ยมันมากินพวกนี้ เนี่ยแถวนี้เห็นไหม มันตายตายยังไง มันแมลงที่มันกินผักยาย มืน <coughs> มองไม่เห็นยาย ไม่เห็นยาย